ไอ้ โอ้โหวง
ดอกแรก
โอ้โหเงียบไหม เงียบครับเงียบ
เงียบกริบเลยโอ้โหมันขาดแบบยนยันเลยนี่หว่าเนี่ย
อ๋อ บุญเลยครับพี่น้อง
ได้เจอไหมครับ ได้เจอนะครับนี่ดูดิไม่ได้ออกหมายนานหนูกัดแหซะเยินเลย
โอ้โห ฟาด ไม่แปลกใจที่ไม่ติด
โอ้โห
ถ้ามันติดก็คือโลมาแล้วครับ
เกินไปอย่างงี้
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเปลี่ยนแหเนาะ
เปลี่ยนปากใหม่เปลี่ยนปากใหม่
โอเค
เออ
ป่านิดนึง
อุ้ยกระโดดมีกระโดดมีกระโดด
นี่โดดใช่ไหม เดี๋ยวจมก่อน จมยัง
แหที่แหที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นแหต้นคนหว่านแหนะครับแปดศอกสี่เซนนะครับผม
โอ้ย ฝนตก
อุ้ยมีว่านี่ไง
โอ้ดีครับพี่น้องครับ
นี่ไงปลาอะไรเนี่ย
ตะเพียนไม่สิครับไม่พลาดหรอกหมายนี้
ตะเพียนไซส์สี่เซนนะครับนี่ ดอกนี้ไซส์นี้นะครับ ไซส์นี้กำลังทอดกรอบนะครับผมไซส์นี้
นี่
นี
เอาลาบ่นี่พอดีเลยก้างเขาไม่แข็ง
แจ่มเลยครับ
โอ้ยวันนี้ไม่พลาดไม่พลาด
อืม ได้อยู่ได้อยู่
กุ้งก็มี
วันนี้พ่อตาก็เลือกเอาหกศอกสี่เซนนะครับผมแปดศอก
อ่า
สี่เซนนะอันใหม่ๆเลยก็มีในกระเป๋านะพ่อพ่อบอกว่าหว่านไม่ไหวเหมือนกันขอเอาแค่นี้ก่อนไม่ได้หว่านนานนะครับผม เดี๋ยวไปตามลุ้นกันนะครับ
เดี๋ยวตามลุ้นครับ โอ้นานมากนะ
หลายเดือนอยู่นะ
ไม่รู้ว่า
ที่ไม่ได้มาหว่าน
<laughs> จะหวาน เอาหวานแบบจุ่มๆก่อนแล้วกัน เนาะ ไปกันครับ ไอ้ โอ้โหวงสวิงยังมีอยู่
มันขาดเยอะไหมพ่อเห็นไหมเมื่อกี้
โอ้เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะครับได้ครับผม
คน คนหลวมคนหลวม
ตามลุ้นกันนะครับมีตัวไหม
น้ำมันเยอะเนี่ย น้ำมันเปลี่ยน
น้ำแรงไหมพ่อ
น้ำค่อนข้างแรง
มีเปล่าดอกแรก ดอกแรก
ปึ๊บ โอ้โหเงียบไหม เงียบครับเงียบ
เงียบกริบเลยโอ้โหมันขาดแบบยนยันเลยนี่หว่าเนี่ย
โอ้
เปลี่ยนปากไหมเฮ้ย กัดแบบยับเลย
โห ไม่ได้ออกงานนาน
โอ้โห
อ๋อ บุญเลยครับพี่น้อง
ได้เจอไหมครับ ได้เจอนะครับนี่ดูดิไม่ได้ออกหมายนานหนูกัดแหซะเยินเลย
โอ้โห ฟาด ไม่แปลกใจที่ไม่ติด
โอ้โห
ถ้ามันติดก็คือโลมาแล้วครับ
เกินไปอย่างงี้
<laughs> เดี๋ยวเราเปลี่ยนเปลี่ยนแหเนาะ
เปลี่ยนปากใหม่เปลี่ยนปากใหม่
โอเค เราดีนะสำรองมาเนี่ย
อันนี้เป็น หกศอกสี่เซนนะครับปากนี้ ขาดเยินไม่เป็นไรขาดเราซ่อมได้ครับ
โอ้โห ปลายหลวมซ่อมได้เนาะ
อืม ขาดแค่ไหนก็ซ่อมได้
อ่ะนี่เปิดซิงเลยวันนี้มา
อันนี้ไมกิ๊ก
กริกกริกเลยครับ
นี่
ไอ้
โซ่แดงแป๊ดเลยนี่ไมกิ๊ก
ย อ่ะ
อ่ะอันนั้นหนูกัดไม่เป็นไรเอานี้แล้วกัน อันนี้ใหม่กิ๊กอันนี้หวานดีเนี่ยอันนี้
นี่แปดศอกใช่ไหม
แปดศอก แต่แหมันใหม่ไงแหใหม่อยู่
แหใหม่โอเค
แหใหม่หวานง่ายครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ที่เข้ามากดติดตามนะครับผม ตอนนี้สถานการณ์เริ่มต้นนะครับเรากำลังเงียบเหงากันอยู่นะเดี๋ยวรอได้สักตัวสองตัวสามตัวขึ้นมานะจะได้มีเฮกันหน่อย
รอชมกันไปนานๆหมายนี้
<laughs> ใช่ครับผมไปตามลุ้นกันนะครับ
หมายนี้มันมันได้ลุ้นเออมันไม่ได้แบบว่า วานลงไป เจอวานลงไปเจอโอ้โหผมเนี่ย
ถ้าฝั่งนี้ไม่มีนะครับฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งคลองฝั่งนู้นนะครับน่าจะมี ปลามันเลือกอยู่สองฝั่งอันนี้จับอันนั้นดึงออกเลยนะไอ้จับไอ้ตัวเนี้ยดึงออกเลยมันไม่พันหรอก ถ้าดึงออกตามปุ่มมันอ่ะ
โอเคหวานเจี๊ยบ
ตัวนี้น่าจะปลอดภัยอยู่นะหนูไม่กัดนะอันนี้
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีกิ๊กเลย
แล้วไม่เคยซ่อมด้วยอันเนี้ย
เออไม่เคยลงน้ำเลย
แหใหม่กิ๊ก
ไม่เคยสัมผัสน้ำเลยเดี๋ยว
อ่ะ
มามา
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามากดติดตามแล้วก็เข้ามาดูกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนานๆทีจะเข้ามาหว่านแหหาปลาแบบนี้สักทีนะครับผม
โอ้บรรยากาศเป็นไงวันนี้
เดี๋ยวไปตามลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า
มาพร้อมกับสายฝนเลยโอ้ยอะไรกันนักหนา
หมายนี้นี่ต้องมีนะปลาตะเพียน ปลาตะเพียนนะครับหมายนี้เนี่ยกลุ่มเป้าหมายนะครับ
แต่ไม่ เออ ไปเลยเราเล่นกลางเลยเนาะ ริมๆเราไม่ได้หว่านนานกลัวมันจะเจอตอ
เออ เอาดิครับเออ
อุ้ย อุ้ย ป่านิดนึง
อุ้ยกระโดดมีกระโดดมีกระโดด
มีโดดใช่ไหม เดี๋ยวจมก่อน ถึงยัง
หรือว่าเป็นค้างคาว
ค้างคาวดิ ค้างคาวติดแล้วโอ้ไปแล้ว
ตามลุ้นกันนะครับมีตัวไป แหที่แหที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นแหต้นคนหว่านแหนะครับแปดศอกสี่เซนนะครับผม
โอ้ย ฝนตก
อุ้ยมีว่านี่ไง
โอ้ดีครับพี่น้องครับ
นี่ไงปลาอะไรเนี่ย
ตะเพียนเลยสิครับไม่พลาดหรอกหมายนี้
ตะเพียนไซส์สี่เซนนะครับนี่ ดอกนี้ไซส์นี้นะครับ ไซส์นี้กำลังทอดกรอบนะครับผมไซส์นี้
นี่
นี
เอาลาบ่นี่พอดีเลยก้างเขาไม่แข็ง
แจ่มเลยครับ
โอ้ยวันนี้ไม่พลาดไม่พลาด
อืม ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้
สลัดก็หลุดแล้วแง่ต้น
อันนี้เรามีข้องนะครับ
โอ้ยตะคอง
นี่ เรามีข้องเล็กมาด้วยนะครับ เก็บปลานี่สบายนะครับผม พอตาบอกว่า
หวานง่ายๆครับหวานสไตล์ไทยๆเลย
ขอซ้ำอีกสักดอกครับ
ซ้ำทุกดอกแล้วรถมาแรงเหรอ ไป
อือหือ
ชั่วนี่ข้างป่าเลย
รอบนี้ชิดป่าเลยครับผม
นี่แหละ
อีกนิดเดียวนี่จะโดนต้นมะขามเทศไปแล้วเนี่ย
หากไปแล้วไล่ไล่ปลาออกจากป่าอุ้ย
อ่า
ตึกว่ะ
พ่อบอกไล่ปลาออกนะครับผมพ่อบอกมีตึกตึกตับตับด้วย
ตึก
มีอะไรครับไปตามลุ้นกัน มีไหม มีไหม
โอ้โหนี่เองโอ้ย
อุ้ย นี่แหละเช็ดออกจากป่า
ตึกมันตักอันนี้เอง
เช็ดออกจากป่าก็โดน
มาติดแน่ไหมเนี่ย
ฮะ
ต้องถ้าลากขึ้นมาแล้วมันติดต้องลงไปเอา
อืม แต่ รอบนี้เหมือนน้ำมันจะเยอะกว่าแต่ก่อนนะเนี่ย
เยอะเยอะ
เดี๋ยวไปตามลุ้นกันนะครับทุกคนพ่อจะได้ตัวขึ้นมาหรือเปล่านะครับ
ต้องลงไปเอา ถ้าลากขึ้นมามันติดเอาข้อง
พ่อบอกว่าติดแล้วต้องลากขึ้นมานะครับ ปึ๊บ โอ
อุ้้
ย
ย
แหมันหนักหรือเปล่าไม่ได้หว่านโดนนะดิไม่ได้หว่านนาน
ครับครับ
ไม่ชินนะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องลง ต้องลงไม่ได้
แหพันนะครับผมว่าดอกนี้ฟาวแล้วดอกนี้ ดอกนี้ฟาวแล้วไม่น่ามีนะ
น่าจะคิดอ่ะ
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไลค์นี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอามีวันหนึ่ง
โอ้ย
อุ้ยเอามีนะครับหนึ่งตัว ยังได้อยู่ อุ้ย มีอยู่นะครับ
โอ้
นี่ หนึ่งตัวอุ้ยสองตัวว่ะ เสียที่หวานไม่บานถ้าหวานบานน่าจะมีเยอะกว่านี้นะเนี่ย
เนี่ย
ดูดิ
นี่ปรากฏปรากฏนี่ปรากฏ
นี่ครับ ปรากฏ
ปรากฏว่าเป็นหิน
ปรากฏทาง
ปรากฏว่าเป็นหิน
<laughs> ปรากฏว่าเป็นหิน
เดี๋ยวไม่ไม่
นี่มีอยู่เสียทีหวานไม่บานถ้าหวานบานน่าจะเยอะกว่านี้นะเนี่ย
เยอะเยอะ
อันเนี้ยแหมันเหมือนเก็บไว้ข้างในนะเหมือนมันโดนน้ำมันด้วยมันก็เลยลื่น หวานสะบัดก็นิดนึงก็แตกแล้ว ถ้าออกแรงเยอะมันจะ มันจะหุบ มัน นี่นะครับ สองดอกนะครับ สองแต้มครับดอกนี้
เอาแค่เนี่ย ติดตะเพียนอ่ะติดแต่ตะเพียนเพราะ
ใช่
ฝนนี่ ปลาตะเพียนเขาชอบ
นี่ครับ
อืม
สองดอกไปแล้วครับผม เสียดายหวานไม่ค่อยแตกเมื่อกี้ถ้าหวานแตกเนี่ยนะโอ้ยน่าจะ
เราไม่เน้นปริมาณครับเราเน้นได้
เต็มอ่ะ ไม่ไม่ได้หวานหวานหวานตามตัวปลา
เออ
หวานตามตัวปลา
เคลียร์แหไม่ดีไม่รู้กิน
อันนี้แหใหม่เลยนะครับนี่ สังเกตดูนะครับเนื้อแหยังนิ่มๆอยู่นะครับไม่แข็งเลย ยังไม่ค่อยได้โดนแดดโดนน้ำเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้หวานเลยครับแปดแปดศอกสี่เซน ในใจผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปซื้อนะครับตัวแหไทยอ่ะมาแปลงอยู่ผมอยากได้สักสิบศอกหกเซนนะกำลังพอดี หกเซนเจ็ดเซนนะครับเอาไว้หว่านกลางคืนนะ ไปคลองบางปลาแถวคลองส่งน้ำแถวนู้นนะครับ มันจะมีปลานิลอ่ะไซส์สวยๆไงบางทีได้ตัวเล็กๆอ่ะเรา เราหว่านเองทำเองเราทำไม่ไหวอ่ะแล้วก็เลยอยากได้ตัวใหญ่ๆ อนาคตก็ว่าจะซื้อมาแปลงไว้ทำนะครับหาแบบนั้นเลย นะแล้วก็ถ้าตัวไหนที่เอาไว้ไปทะเลก็นู่นอ่ะเน้น ไซส์นู่นไปเลยสิบศอกสิบเอ็ดศอกสองเซนสามเซน เดี๋ยวซื้อมาแปลงไว้นะครับผม อุ๊ย
อุ้ย
อุ้ยหว่านตามคลอง ตามตัวปลา
ปลาอย่างนี้
แปดศอกไงแปดศอกมันกว้างหน่อยนะ
หวานบนสะพานแจ๋วเลยครับ
อ่ะ เดี๋ยวไปตามลุ้นกันนะครับผม ดอกนี้ โดนไหม โดนไหม
เอา หนึ่งแต้ม
เอานี่โอ้ยปลานิลก็มาดอกนี้โดนอยู่หัวจอมมันมีอยู่เนี่ย
เออ
หัวจอมมีอยู่หนึ่งสองตัวหนึ่งสองตัวมั้ง นี่หวานไม่ค่อยแตกนะครับเนี่ย
เอาครับเอา แค่จุ่มๆเลยปลามันอยู่ตรงไหนเราก็หว่านตรงนั้นแหละครับ
ใช่ครับหวานแค่จุ่มๆนี่อยู่หัวจอมมีหนึ่งนะครับ อือหือ ไม้มันเยอะเนาะ
อ้วนด้วย โอ้โหตะเพียนนะครับหมายนี้
นี่แค่สั่นออกก็หลุดแล้วนะครับ นี่ผมก็ สั่นออกหลุดผมก็เก็บได้เลยครับนี่ อุ้ยนี่ อันนี้ปลาตะเพียนครับตัวนี้ไซส์กำลังทำกินนะครับผมเก็บไปหนึ่ง ปลานิลนะครับ ไซส์ก็ทอดเก็บครับ เออเอาอุ้ย อันนี้เป็นยุ่มยุ่มไว้ มันเป็นยุ่มขยุ่มขยุ่ม
เอา เสาไว้ก่อน ต้องลงครับต้องลง หมายนี้
ต้องลงไปดึงนะครับข้างล่างนะครับผม จังหวะนี้นะครับ มีไหม มีไหม
ปลาตลาด
เออ ไทเกอร์ ผมว่ามันอยู่แถบนู้นแหละวะพ่อ
อืมแถบนู้นเนี่ยแน่นอนละตะเพียน
ใช่ ถ้าทรงนี้นี่
เอ้ามีติดมาอยู่ตะเพียนเนี่ย
ถ้าทรงนี้นี่อยู่ริมนู้นน่ะ
ได้อยู่ตะเพียน
เพราะว่าฝนตกปลามันเล่นน้ำฝนไง
อืม
นี่ดอกนี้พ่อตาก็ได้มาอยู่นะหนึ่งนะครับดอกนี้ นี่นะครับ ดอกนี้ นี่
หอยก็ติดนะครับไม่ใช่ติดแต่ปลา
ตะเพียนหางดำ
นี่น่าจะเป็นปลาขาว
อืม พ่อตาบอกว่าขอลุ้นข้างบนนะครับอีกสักดอกหนึ่งว่างั้นคาใจ
แล้วหมายนี้เคยได้ปลาปลาตัวใหญ่อยู่
ใช่ครับ
ปลาในกับปลาปุ้ยปุ้ยเออนึกออกแล้ว
คาใจครับ
ปลาใน ปลาในกับปลาปุ้ยปุ้ยอ่ะ ปลาปุ้ยปุ้ยคล้ายๆปลาคาร์ฟอ่ะ ตัวนั้น ห้าโล
คาใจนะครับ
ปลาใช่
คาใจขอสักดอกหนึ่ง
เอ้บนสะพาน เอ้ย
อุ้ยดอกนี้หวานสวยครับผม
เอ้ย สวย
เออเข้าที่เข้าทางเข้าที่เข้าทาง
ฮ่าฮ่า
หวาน มันต้องแบบนี้มันถึงจะมีลุ้น
ใจเย็นๆนี่
เป็นยังไงครับ ตามลุ้นกันครับผม มีไหม
มีตัวไปโดนแหลง
มีไหม
แหลงอาคมไปแล้ว ไหน โอ้
มีนะ
โอ้
นี่
ย
ตัวหนึ่ง
ยังมีอยู่ นี่พี่น้อง ตะเพียนมันขึ้นนะ แต่มันไม่เจอฝูงมัน
อืม
ฝนตกนะครับไม่พลาดครับตะเพียน
ดอกละตัวสองตัว หวานร้อยตัวก็หวานร้อยดอกก็ร้อยตัว
โอเค
ดีนะแหเราปลดง่ายนะ สั่นๆลงก็หลุดแล้วนะครับผม นี่หนึ่ง
เนี่ย เก็บ
เรียบร้อย
ทีมุมนั้นเนาะเผื่อมันอยู่ในป่า
ใช่ ต้องหว่านซัดไปไกลๆอ่ะ พ่อบอกแค่นี้แค่กูหว่านได้เนี่ยกูก็ดีแล้ว กูไม่ได้หว่านนานแล้วงั้น แล้วแหเล็กหว่านไม่ได้อีกต่างหาก อันนี้ซัดไปแปดศอกเลย บอกตอแต้เลยบอกห้าโลครึ่งนะครับ ปากนี้ไม่ใช่เบาๆนะนี่
ต้องร่างกายต้องแข็งแรง
กันอีกสักดอกครับ บนสะพาน เออ อันนี้สวย
ไล่ปลาออกจากป่า
ค้างป่า
โอ้ค้างค้าง นี่ต้องสาวอะ
ดอกนี้ค้างป่านะครับผม ไหนดีอยู่ค้างนิดนึง เป็นไงครับ เป็นไงครับ ดอกนี้ ดอกนี้
นี่โอ้โห
ดอกนี้สะอาดของจริง
เอ้ามาอยู่
เอา ดอกละตัว
มาอยู่มาอยู่
ดอกละตัวสิบดอกสิบตัว
มาอยู่นะครับนี่เฮ้โหไซส์เดียวกัน นี่ไซส์ไอ้ปฐมอยู่
ไม่มีแห้วแน่นอนครับผม ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะครับ ปล่อยๆนะนี่ผมกางร่มเลยนะครับ วันนี้เนี่ย
สลัดสลัดเขาบอก
โอ้โห อ้าว สวัสดีนะครับผม สวัสดี สี่สิบสอง คนดูนะครับ คนดูเริ่มเข้ามาแล้วนะครับผม
แล้ว ครับ
โอ้โห
เราจะตั้งใจ
สุดๆไปเลยฮะ
ทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
ใช่ครับผม ขอดอกหนึ่ง
ว่า ทุ่มเทมาแล้วลุย
ขอดอกหนึ่งแบบเต็มๆอ่ะ แบบสุดแยกสักดอก
สายฝนเลยนะครับวันนี้
ไปแล้วครับผม ย้ายฝั่งครับ มาดูฝั่งนี้บ้าง จะมีตัวหรือเปล่า
นี่มันมีแน่เลย
ถ้าหวานแตกก็มีลุ้นนะครับผม แต่ พ่อน่าจะหวานไปได้ไปไกลหรอก ผมว่าน่าจะหมดแรงก่อนนะดูทรงแล้ว
หมดแรง
<laughs> ดูทรงน่าจะหมดแรงก่อนแน่นอน แปดศอกนะครับ ไม่ใช่หกศอกนะหวานยากอยู่นะทุกคน เออ ดูนะครับ
โอ้ยนี่แหละจุ่มๆพันเป็นขโยงเลย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ล้างแหล้างแหก่อน ล้างแหนะครับดอกนี้ ลูกแหเรา
โอ้ย แหสะอาด ดอกละตัวไม่ไหว ดอกละตัวท้อเลย
เดี๋ยวลากขึ้นไม่ไหว
เออ ดอกนึงเป็นสิบนะขาวๆเต็มอะไรอย่างเงี้ย
จะลากขึ้นไม่ไหว ไม่ค่อยมีแรง
อึ๊บ เออ หนักอยู่นะนี่ แปดศอกนะครับ
หนักหนักครับหนัก
ปากนี่ ห้าโลครึ่งนะครับ เป็นไง หวานมาสี่ห้าดอก หอบแล้ว
หอบแล้วครับ <laughs> เห็นไหม เขาจะนอนมา
อุ้ยนี่ไงมาแล้วหนึ่ง
นอนมาเหรอ
นี่ไง หนึ่งดอก
เพียนนะเพียน
ดอกละตัวจริงๆว่ะ
ครับผม
<laughs>
คนมักน้อยคนมักน้อย
โอ้โห ดอกละตัวเว้ย
คนมักน้อยเห็นไหม
นี่นะครับ นี่นะครับผม
อืม
สามสิบที่สามสิบตัว
อ่าโอเค อันนี้จะเอากี่ที
<laughs> เช็คหมายดูใกล้ๆนะถ้ามันไม่ค่อยมีตัวก็ไม่ต้องก็ได้
แจ๋ว เก็บครับ
ไปตามลุ้นกันอีกสักสองทีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดูว่าวันนี้จะเป็นยังไง จะได้แต้มเพิ่มอีกไหมครับผม จากสถิตินะครับหนึ่งดอกหนึ่งตัวนะครับหว่านสองทีได้ทีหนึ่ง
อ่า
อ่า จะได้เพิ่มหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เพิ่มก็ไป เป็นยังไงเออเข้าท่าเข้าท่า ได้อยู่ <laughs> ถึงขั้นต้องถึงขั้นจะบอกว่าปวดหลังเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับคนไม่ได้หว่านนานก็อย่างนี้นะครับผม
ไม่หวานน้ำอ่ะ อ้าว
ตอนนี้หว่านอยู่ที่ คลองนะครับเรียบคลองสนามบินสุวรรณภูมินะครับผม
มานี่
โอ้โหนี่ดูนี่สิทุกคนไซส์อย่างนี้เนี่ย ไม่น่าไม่น่าติดตามเลยครับผมแบบนี้นะ
อืม
อ่ะขออีกสักดอกอ่ะมันจะเป็นแบบนี้เปล่าถ้าเป็นแบบนี้ก็พอ ปิกบ้านปิกบ้านครับ
บ้าน
พ่อตาบอกว่าโอ้เสียเวลากลับบ้านกินเบียร์ดีกว่า
อืม
<laughs> กลับบ้านกินเบียร์ดีกว่าถ้าทรงนี้ นี่นะครับผมของในน้ำนะครับ เราไม่รู้นะ ถ้าวันไหนที่แบบเออปลาขึ้นมันก็ขึ้นจริงๆอ่ะมันโดนมันก็โดนสุดแยกจริงๆนะครับ
จริงๆ ต้องไปที่ไหนวันบนสะพานที่เดียวอ่ะ
ใช่ รอบก่อนนู้นนะครับ ที่ผมเข้ามาหว่านเนี่ยหมายเนี้ย รอบนั้นนะผมหว่านนี่คือแบบโอ้โหเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดอ่ะปลาตะเพียนดอกหนึ่งสี่ห้าตัวสี่ห้าตัว มีปลาจีนมีปลาอะไรด้วยนะครับ หมายนี้นะครับ ลองไปไล่ดูคลิปเก่าๆได้นะครับผม เพียบอ่ะแต่วันนี้นี่คือหาตัวยากครับผม เป็นไง เออโอ้ยดอกนี้บานสวยเว้ย
โอ้
ป้าตาบอกโอ้กูกูหว่านบานแล้วกลับบ้านได้แล้ว
กลับบ้านได้
<laughs> หว่านบานแล้วกลับบ้านได้ครับ
ซ้อมหวานนะครับวันนี้ซ้อมหวานแหเฉยเพราะว่า ประมาณครึ่งปีแล้ว
โอ้โห <laughs> หว่านบานแล้วกลับบ้านได้ครับ
ครึ่งปีได้ครับไม่ได้หวานแห
รับชมจากเมืองพลขอนแก่นชัดเจนครับผม
โอ้โห
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ตามลุ้นด้วยกันนะครับ
อันนี้
ดอกนี้หวานบานนะครับ เต็มจอมนะครับ ดูนะครับได้ตัวอะไรนะผมว่าแล้วถ้าหวานโดนนะถ้าหวานบานมันก็ต้องมี
ปลาปลากดเหมือนกัน
นี่ ปลาขวด
ตัวนี้น้อย
ปลานิลน้อย
ไซส์สองนิ้ว
เก็บดอกเล็กไหมปล่อยให้ไปเติบโต
โอ้ ไซส์แจก
นี่นะครับผม นี่ปลาที่ได้นะครับ ได้ไม่เยอะนะครับทุกคน นี่ ปลาตะเพียนประมาณสี่ห้าตัวได้นะนี่ นี่เห็นไหม มันไม่ไม่ค่อยมีปลานะครับวันนี้นะ ก็ เดี๋ยว จบไลฟ์นี้แค่นี้แล้วกันนะครับผมปลาไม่ค่อยมีนะครับเพราะตาก็เหนื่อยแล้วด้วยนะครับผม
เทป
ฝนตกตะหากก็ฝากไลฟ์นี้ไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับไลฟ์นี้ ผมกับพ่อตาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผมสวัสดีคร
เดี๋ยว สวัสัดีครับ
บ ผลงานวันนี้นะครับ พอได้ทอดนะครับผมเดี๋ยวเอาเก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำทีเดียว ทอดปลานะครับผมเมนู
อืม
ทอดปลาตะเพียนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดเหมือนกันนะครับผม
สดเลยนะ โอ้โหถ้ามีเวลาได้ละ
ไปแล้วครับผม